สวัสดีครับ เนื่องจากว่าราคาหมูที่ไทยตอนนี้แพงอย่างมากๆ ทำให้พ่อค้าบางรายเห็นช่องทางทำกำไรแบบไม่ถูกกฎหมายนะครับ จึงมีการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูเข้ามาไทย โดยที่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าวเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์มุกดาหาร ได้ยึดเนื้อหมูที่ลักลอบนำเข้าจากลาวได้จำนวน 20 ตัน มูลค่าประมาณ 5 ล้านบาท แต่ว่าโดยที่จริงแล้ว เนื้อหมูพวกนั้นเป็นเนื้อที่มาจากรัสเซียนำเข้ามาผ่านเวียดนามมาผ่านด่านลาว แล้วก็มาเข้าไทยอีกที ซึ่งตรงนี้ชาวลาวจะมีความคิดเห็นกันอย่างบ้าง เกี่ยวกับข่าวนี้ลองไปฟังกันดูครับ โดยที่ว่าความคิดเห็นแรกได้มาแสดงเอาไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเนื้อหมูอยู่ที่ลาวแพงกว่าอยู่ที่ไทยหรือ แล้วก็มีคนมาตอบใต้ความคิดเห็นนี้ครับว่า ที่ไทยขายกิโลละ 300 จากนั้นชาวลาวท่านต่อมาก็มีความคิดเห็นแบบนี้ครับ เนื้อหมูบ้านตัวเองก็ขึ้นราคาอยู่แล้วยังสะเอะลักลอบไปขายบ้านเขาอีก ความคิดเห็นต่อมาครับ เนื้อจากรัสเซียเวียดนามนำเข้าผ่านลาวส่งไทยไม่ใช่จากลาวนะ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ สมน้ำหน้าเขา มันก็เกินไปอยู่หรอกหมูอยู่ลาวก็ยังขาด แล้วยังมีหน้าส่งออกอีก ความคิดเห็นต่อมาครับ ขายอยู่ลาวโลละ 140 ส่งไทยโลละ 250 ใครไม่อยากขาย แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นไปได้ไม่ต้องส่งออกส่งเข้าค้าขายภายในประเทศเงินตามไม่รั่วไหล จากนั้นความคิดเห็นต่อมาครับ มีหน้าล่ะ หมูถึงขึ้นราคา ความคิดเห็นต่อมาครับ แล้วตำรวจด่านลาวทำไมไม่จับ เห็นแก่เงินเขาฟาดให้ เลยไม่รักษาผลประโยชน์ให้ประเทศชาติให้ประชาชน แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ บ้านตัวเองยังไม่พอกิน ขโมยเอาไปขายบ้านเพื่อนอีก ความเห็นต่อมาครับ สินค้าจากเวียดนามผ่านลาวไปไทย ลาวมีไม่ถึงตันหรอก มีเท่าไหร่ก็ลงตลาดหมด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มาลาวได้แต่อย่าหวังเข้าไทย เพราะตำรวจเขาทำจริง เขาไม่กินเล็กกินน้อยนะ ชาวลาวท่านต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สมป่วนราคาดีนัก จากนั้นชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สาเหตุหนึ่งของการขาดแคลนหมู ก็เพราะว่าโรคระบาดอหิวาหมู เขาจึงเข้มงวดการนำเข้าไม่ถูกต้อง เพื่อสกัดกั้นการระบาด หมูล้มตายเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อมาครับ ถูกแล้ว สินค้าบางอย่างเขามีเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจมาควบคุมราคา ไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภค ไม่เหมือนกับเจ้าหน้าที่บ้านเรานะ นั่งอยู่แต่ในห้องทำงาน กลัวโควิด จากนั้นความคิดเห็นต่อมาครับ จะไปคิดอะไรกับเขา มันเป็นการตลาดของเขา คนธรรมดาทำอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยให้เขาจัดการกันเอง พูดไปก็เหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมาครับ สมน้ำหน้า อยากรวยทางลัดช่วงโควิด เป็นยังไงล่ะคราวนี้ จับมารวยสมใจไหม ความเห็นต่อมาครับ โลภมากมักจะลาภหาย สมน้ำหน้า แล้วก็ต่อมาครับ ถ้าเป็นด่านลาวคงจะล้วงเงินให้พนักงานด่านแล้วก็ผ่านไปเฉยๆ ชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทย ที่ไม่รับสินบนเหมือนเจ้าหน้าที่ของลาว ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวเป็นทางผ่านเฉยๆ หมูนี้มาจากรัสเซีย ต่อมาครับ นายทุนรวย คนทุกข์ยากคือประชาชน ความคิดเห็นต่อมาครับ นำเข้าจากเวียดผ่านลาวเฉยๆ ถ้าจะพูดให้ถูก เนื้อหมูอยู่ลาวขึ้นราคาขนาดนี้ หมูเยอะขนาดนั้นจะเอามาจากไหน ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดที่นำมาให้ฟังกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ